สวัสดีค่ะคุณเป้ KRK Property นะคะ วันนี้จะพามาดูหน้างานนะคะ ตอนนี้อยู่ตรง คลองสิบธัญบุรีปทุมธานีค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นหน้างานนะคะ น่าจะเปิดวันแรกนะคะของการทำงานนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า วันนี้นะคะ เราจะมีคืบหน้าประมาณไหนนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะมีการรื้อนะคะ ฝ้าเก่าออกนะคะ แล้วก็มีการซ่อมแซมต่างๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าบ้านของเรานะคะ นะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เข้ามาเลย นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ห้องรับแขกค่ะทุกคนนะคะ อันนี้จะเป็นเดิมๆเขานะคะ แล้วก็จะมีการสั่งซื้อฝ้านะคะ มาแล้วนะคะ ฝ้าสีนะคะ ต่างๆมานะคะ เรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะติดตั้งนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นห้องน้ำชั้นแรกค่ะนะคะจะประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็จะเป็น สภาพเดิมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีการ ปรับปรุงใหม่นะคะให้น่าอยู่นะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูชั้นบนนะคะ นี่ชั้นบนก็จะมีการ ทำฝ้าใหม่แล้วนะคะ ทำขึ้นโครงแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าด้านนี้นะคะ เขาทำถึงไหนแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ
ยังไงเดี๋ยวลงในหัวสิ
ก็จะติด
เดี๋ยวลงในหัว
จะมีการร้อยสายนะคะ ร้อยมาเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะมีการ
เออ
ขึ้นโครงฝ้าแล้วนะทุกคนนะ ฝ้าของเราก็จะเป็นทรงจั่วแบบนี้ค่ะนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ห้องหน้าบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นห้องหลังบ้านนะคะ
เจสัน
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ
ที่สนตัวต้องมาในผ้าแล้ว
อันนี้นะคะ
เราส่งตัวต้องมาในผ้าแล้ว
แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เราก็จะเปลี่ยนหลังคาไปนะคะ
แต่ลงมาแต่ในอะไร
เพราะว่ามันแตกนะคะ นี่นะคะ
เจอ
ประมาณนี้
ตอนมามาป่า เจอเกลพี่จะจีหุ้งอ่ะ
นี่นะคะ
เนี่ยใส่
โอเคนะคะ
ที่แล้ว
บ้านสองชั้นนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ
ผมก็ใส่ใส่ที่ในใน
นะ อยู่ตรงคลองสิบธัญบุรีปทุมธานีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องมาเจอ